ปากดี ลงสู่แม่น้ำไปซะอย่า จุ่ม
สวัสดีครับทุกๆคน เราอยู่ในช่อง Boon Vlog นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดักลอบกันนะครับ ดักลอบกันใน หนองน้ำนะครับ นี่ครับเรามีลอบอยู่2อัน เหยื่อของเราคือ เนื้อหมูครับ นี่ครับ มี2อันครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดักกันครับ เดี๋ยวเราจะไปกับปุ้นนะครับ
3
เฮียบุญไปไหมครับ
ไป
โอเคไปกันทั้งหมด3คนเลยนะครับ ไปดูเราไปดักกันเย็นนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยไปดูกัน
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ เดี๋ยวบ้านตรงนี้คือขับยากที่สุดแหละเพราะมันมีก้อนหินก้อนอิฐอะไรแบบนี้ ตาก้อนหินมีก้อนใหญ่ด้วยเหรอตา
ใช่
ก้อนใหญ่มากก้อนนี้ ก้อนใหญ่มากก้อนนี้ก้อนใหญ่
ครับเราจะไปดักปลากันครับ ตามมาเลยครับ
ครับ ตักลง
นี่ครับ มีปลาปุ๊บปุ้ยปุ๊บปุ้ยปุ๊บปุ้ยนะครับ นี่ครับปุ้ย ไม่รู้ปลาอะไรครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลงไปดักข้างล่างนะครับ ถอดเสื้อเรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้นะครับปลากำลังลงนะ โอ้
ปลาไปผูกกับต้น นู้นดีกว่า
นี่นะครับผมต้นนี้ใช่ไหม ต้นไหน ต้นนี้นะครับผม กำลังมัดอยู่นะครับผม เดี๋ยวก่อนที่ฟ้าจะมัดเนี่ยครับไม้ไผ่ ยาวมากครับผม
ไม้ไผ่เราไม่ใช้แล้ว
ไม้ไผ่ไม่ใช้แล้ว มาอีกที่หนึ่งนะครับผม จะมัดแล้ว
นี่จุดหนึ่ง
กำลัง มัดนะครับผม
มัดกับต้น เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ต้นปออะไรเนี่ย
ยุงนะครับผม ขออภัยด้วยเพราะว่ายุงมาทำให้ผมโยกเยกแหละ โยกเยกละ
โอเคเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรา มาดูกันว่าจะมีปลาหรือเปล่า
ครับผม
โอเคครับทุกๆคน เรากำลังจะไปดูปลากันนะครับที่ดักไว้เมื่อวานครับ ตอนนี้ก็ 7:30 แล้วครับ เมื่อวานเราดักไว้ประมาณ 5:30 เนาะน้องปูนนะ ประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่เราดักไว้ เราจะได้ปลากันหรือเปล่าไปกันเลย โอเคเรามาถึงกันแล้วครับ
อาบอกอะเรา ไม่ได้แต่ถ้าเกิดไปทางเนี้ยแค่เดินตรงอย่างเดียวเลย
นู่น เราเห็นลอบอยู่นู้นแล้วครับ
อันนี้แค่เดินตรงอย่างเดียว
ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่า
มันก็เลยมีมดเยอะจัง
เนี่ยครับ ลอบอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันครับว่าจะได้หรือเปล่า
วันนี้ผมเป็นตากล้องเหมือนเดิมนะครับ จะดูปลากันนะครับผม
จะได้หรือเปล่า
เมื่อวานจำได้ไหมครับที่ถอดเสื้อแต่วันนี้ไม่ถอดเสื้อครับเพราะว่า วันนี้
น้ำมันตื้นครับ
น้ำมันตื้น ครับผม เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่
ได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ได้หรือเปล่าแค่นั้นเลย พ่อผมบอกว่าตอนมาครับ กลัวอย่างเดียวคือ
ได้ปูตัวเดียว
จะมีคนมาลักลอบหรือเปล่าได้ปูตัวเดียว เนื้อยังอยู่เลยครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวผมถือมาให้ดูนะครับ
เนี่ยดู
ได้ปลาตัวเดียวครับ
ปลากระดีตัวเดียวนี่แล้วก็ได้ปู
ได้ปูตรงนี้นะครับผม
โอเค
และเนื้อก็ยังเหมือนเดิมครับ ไหนเนื้อเนี่ยอ๋อนี่ไง อันนี้คืออันที่สองนะครับ เดี๋ยวผมขอทำอะไรแบบผมใส่เสื้อแขนยาวมา มันตึงกันโอเค ได้แล้วไป มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ทางนี้นะอาจจะมีปลาเยอะกว่า เห็นปูครับผม
ปูอีกแล้ว
ปูสองตัวติดเลยครับผม เดี๋ยวให้มาซูมใกล้ๆกันนะครับผม อันนี้ก็รอไปก่อนนะครับผม
ได้แต่ปูครับ
ได้ปูตัวเดียวครับผม เห็นไหมครับสีดำๆ เห็นไหมครับผมสีดำๆ
ยกขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปด้านบนก่อน ปลา ปกติมีไม่เยอะ
เนี่ยดู
เนี่ยครับ ได้ปูตัวเดียวปูขยับด้วย ปูอยากออกจากกรง
โอเคไม่ได้ครับ
ได้แค่ปูตัวเดียว
ล้มเหลวครับภารกิจล้มเหลวครับ
ล้มเหลว
เราต้องเปลี่ยนเหยื่อใหม่อันนี้เป็นเนื้อมันอาจจะ ปลาไม่ชอบอ่ะ
ปลาดุกไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่เราต้องหาเหยื่ออื่นมาใช้แทน
โอเคครับ
โอเค ไป
สำหรับ
กลับบ้าน
กับแผ่น
อายุ นี่ครับได้ปลากระดี่ตัวเดียวครับ เราไม่เอาครับ เราปล่อยไปครับเดี๋ยวให้น้องปูนโยนครับ
ปลากระดี ลงสู่แม่น้ำไปซะอย่า ตุ่ม
โอเคลงน้ำไปแล้วครับ
แตกหนึ่งสวยไม่สวย
โอเคเราเอาแต่ปูไปครับ เราได้ปู2ตัว
เดี๋ยววันนี้ก็ขอปิดคลิปไปด้วย นะครับผม
นี่ก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับ ภารกิจวันนี้ล้มเหลวครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมา ดักลอบใหม่แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเหยื่อ
เอา เป็นเหยื่ออาหารจากเนื้อก็จะเป็นอันใหม่
สงสัยปลาแบบที่กินเนื้อที่คลองนี้อาจจะยังไม่มีนะครับ เราต้องไปเปลี่ยนเหยื่อเดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งว่า ลองเปลี่ยนเหยื่อแล้วจะได้ปลาอีกหรือเปล่า โอเคครับสำหรับวันนี้
ก็ขอปิดคลิปไปด้วยครับตอนหน้าเดี๋ยวถ้าเกิดเราเจอบ่อใหม่เราก็จะเอาบ่อใหม่นะครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับปูที่เราได้2ตัว เราจะเอามาปล่อยในสระนะครับสระที่บ้านเราครับ จะให้ดูครับปู อันนี้ปูตัวผู้ครับ นี่ครับดูที่กระปิ้งมันครับ เป็นปูตัวผู้ครับ ปล่อยไปแล้วผิว อันนี้ตัวที่สองครับ ตัวที่สองก็ ตัวผู้เหมือนกันนะครับนี่ครับดูที่กระปิ้งตรงนี้ครับ ปล่อยไปแล้วครับ โอเคให้มันอยู่ในนี้แล้วครับ Hello, good morning.
Morning, morning.
Okay, I have something ask you. What is it called?
Yeah.
Yeah.
Crab.
Crab.
Crab, ah. Boo, ah.
Yeah.
Crab, ah.
Crab. Crab.
You have here? Oh, here. Here's one more.
Yeah. Two.
You catch where?
Yes.
Where? The lake?
In the canal.
Huh?
Channel.
Channel.
Okay.
After eat?
Yeah. <laughs> Yeah. Okay. Thank you.
Okay. <laughs>